สวัสดีค่ะ เพเมจากบ้านยาสัญญามียานะคะ วันนี้เพเมจะมาชวนทุกคนเนี่ยเอ่อโหวตกันว่ายาดมที่ทุกคนถูกใจเนี่ยสายไหนชอบตัวไหนกันบ้าง และเหตุผลที่ชอบกันเพราะอะไร เพเมอยากรู้เหมือนกัน เพราะว่าส่วนตัวก็คือได้ดมแต่ว่าดมบางยี่ห้อ แต่ทีนี้ก็เลยสนใจว่าเอ๊ะแล้วสูตรมันต่างกันไหมกลิ่นที่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออเลยมาให้ทุกคนร่วมโหวตกันดีกว่าว่าวันเนี้ยหงไหนถูกใจที่สุด อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีโฆษณานะ แต่มาชวนกันโหวตกันขำๆเฉยๆเนาะอ่ะถ้าในบ้านเราเนาะตอนนี้ที่หงกันก็จะมีหงไทยกับหงคู่อ่ะที่เป็นยอดฮิตที่แบบว่าเห็นว่าหลายๆคนดมแล้วมันชื่นใจเหลือเกิน บางคนก็แบบกระปุกติดมือเลยอะเออใช้ได้ตลอดอ่ะถ้าอย่างหงคู่หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้เนาะนี่หงคู่คู่สองตัวสองตัวไปเลยจ้ะ แล้วก็ส่วนน้องหงไทยน้องหงไทยเขาจะมีแค่หงตัวเดียวนะคะ แต่ว่าวันนี้น้องหงไทยอ่ะเขามีสามสีแล้วนะทุกคนเออก็คือมีสูตรที่เป็นสีเขียวเนาะสูตรที่เป็นสีเหลืองอ่อนแล้วก็สูตรที่เป็นพิมเสนอ่ะแต่วันนี้สีขาวกระปุกจะแตกต่างกันเลยเนาะแต่ว่าน้องหงคู่เนี่ยเขาจะมีแค่สีเขียวแล้วสีก็จะแบบแจ่มมากแจ่มกว่าหงหง หงไทย <laughs> รู้เลยถ้าเห็นกระปุกอ่ะอย่างตัวนี้นะคะเท่าที่เมนูส่วนประกอบเนี่ยก็คือหลักๆเหมือนจะมีอยู่สามอันเนาะเป็นตัวเอ่อเกล็ดสะระเน่เนาะทุกคนแล้วก็การบูนแล้วก็พิมเสนแต่รู้สึกว่าสัดส่วนของตัวสามสูตรเนี้ยค่ะเขาจะไม่เท่ากันเนาะบางตัวอาจจะมีบางตา มากกว่าหรือน้อยกว่าอืมแต่ว่าส่วนผสมหลักๆก็คือจะมีประมาณสามอย่างที่เมย์หยิบมาดูอืมส่วนตัวเนี้ยค่ะที่แตกต่างนะเหมือนกี้ที่เมย์พูดไปก็คือเขาจะมีตัวไอ้น้ำมันผิวมะกรูดเพิ่มขึ้นมาดังนั้นถ้าใครที่ชอบเกี่ยวกับพวกแบบน้ำมันมะกรูดหรือที่ดมแล้วให้มันโล่งอะค่ะตัวเนี้ยก็อาจจะรู้สึกว่าสดชื่นกว่าใช่อันนี้คือเมย์ก็มารีวิวเนาะง่ายๆแต่ว่าคนไหนเนี่ยใช้หงไทยหรือหงคู่อยู่ก็คือคอมเมนต์เข้ามาให้หน่อยเมย์อยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนชอบกินทางไหนมากกว่ากันเนาะโอเคค่ะหรือว่าถ้าใครอะค่ะมีแบบข้อสงสัยหรืออะไรที่อยากถามว่าเอ๊ะแล้วสมุนไพรพวกนี้มันเป็นอะไรไหมหรือว่าใช้แล้วเป็นนานๆหรือเป็นอะไรไหมก็คอมเมนต์หรือว่าทิ้งกันไว้ได้เนาะเดี๋ยวเมย์เข้ามาตอบให้ค่ะ ค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะ